มา
โอมาเถอะนะ
มา
กระไรแม่มา
คนสวยอย่าช้าอย่าช้ารำไร
คนสวยอย่าช้า ไม่ช้ารำไร ถ้าหลักจะเล่นให้เต้นเข้ามา ถ้าหลักจะเล่นให้เต้นเข้ามา อย่าเหยียบกอหญ้ากอหญ้าให้ตา
อย่าเหยียบก็ยา
ย
ก็ยาให้ตาย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีรอบเย็นนะคะสำหรับรอบนี้เป็นคำเมื่อกี้ที่จบไปสักครู่หนึ่งนะคะก็เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากทาง
ั บ ภาคอีสานอ่า
ภาคอีสานเป็นเขาสนุกสนานกันไหมคะ
สนุกมาก
ที่ได้เห็นนั่นคือเซิ้งโปงลางนะคะเป็นการแค่ว่านำดนตรีพื้นบ้านของชาวอีสานค่ะขึ้นมาปรับให้เป็นการแสดงนะคะแล้วก็เพื่อเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้มีการแค่ว่าปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน
ครับผม
นะคะต้องบอกว่าพวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะสถาบันส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของการแสดงไม่ได้เป็นศิลปะวัฒนธรรมทุกภาคเลยนะคะโดยเฉพาะอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของชาวหอการค้าของเราก็คือ ศิลปะการแสดงจากทางภาคกลาง อย่างที่ทุกท่านจะได้ชมอย่างต่อไปนี้ว่าเพลงพื้นบ้านภาคกลาง
ครับผม
เมื่อตอนบ่ายสองพวกเราก็ได้แสดงในส่วนของเพลงชอย
เพลงชอยอ่า
ค่ะเดี๋ยวมารอบนี้จะเป็นเพลงเต้นกำ
เพลงเต้นกำนะ
เพลงเต้นกำหรือว่าเพลงเกี่ยวข้าวนั่นเองนะคะอันนี้เรียกว่าเต้นกำเพราะว่าเต้นเต้นจังหวะไปด้วย อ่าเต้นจังหวะไปแล้วก็อีกมือหนึ่งกำลักษณะของการกำคือการกำข้าวกำเคียวเขาจะเรียกว่าเต้นกำค่ะและสำหรับเพลงเต้นกำจะมีเสียงร้องรับนะคะรับว่า
ครับ เฮ
เฮ้
เอาเฮ
เฮ้
เฮ
อ่า
อ่า
จังหวะอันนี้ดีต้องบอกว่าจังหวะนะครับไปไปใกล้เคียงกับทางแรปของทางต่างชาติด้วยแบบต่างประเทศด้วยเพราะเราใช้จังหวะแค่ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอ่านะครับผมว่าท่านใดสามารถร้องได้ช่วยกันรับเสียงได้ด้วยนะคะพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ เพลงเต้นกำต้องเกริ่นก่อนนะ
ต้องเกริ่นสิเกริ่น
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นกันในนานะคะต้องบอกว่าเล่นในนาเล่นอ่าเล่นจริงๆไม่ได้เล่นไม่ได้ว่าเกี่ยวข้าวไปเล่นไปนะ
ว่า
ไม่ไหวค่ะ
ตายเหนื่อยตาย
เหนื่อยเพราะเวลาเขาพักเหนื่อยเขาจะขึ้นมาตามคันนาหรือบนหรือว่าหาที่ร่มๆเล่นกันเพื่อเป็นการคลายร้อนนะคะแล้วก็
อ่า คลายร้อนคลายเครียด
คือคนไทยเป็นคนชอบสนุกสนานนะคะก็ว่าจะมีดนตรีในหัวใจ
ใช่ ถูกต้อง
คราวนี้เพลงเต้นกำต้องมีเกริ่นก่อน
เรียกเกริ่นก่อนเลย
ได้
ตะวันก็บ่ายลงชาย ดง เสียงไอ้ของมันร้องลง เสียเมื่อในดอนเออ ดงเอ่ยเสียงไอ้ของมันร้องลง เสียงไอ้ของมันร้องลง เสียงเมื่อได้ดอนเออ เอย ดงเอย
เป็นผู้ชายช่วยก่อนเหรอ
อ่ามีเปล่ามีเธอมีหรือเปล่า
มีเคยมีโดนแย่งไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
แย่งไปเมื่อไหน
เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะร้องใหม่
โอเค
ตะวันกระบาย ลงชายเย็น แม่พงกระจายอยู่หลายเส้น เย็นแล้วเออ นวลเออแม่
พงกระจายลายเส้น พงกระจายอยู่หลายเส้น เย็นแล้วนะ
เออ นวลเออ
อ้าวเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวโยนโยน
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวหัวชะแงแลเลี้ยวเดียวเขียวจะเกี่ยวก้อยเออ
เจ้าเจ้าเจ้า
วาสนาของฟ้า
โยนโยนวาสนาของฟ้า
จะได้ตะบึงไหลถึงคณะจะได้พูดจากันเอ่ยเออเออ เออเออเออ
เฮ เอาเฮ
ว่าก่อนประเดิมเริ่มไขต้องขออภัยท่านผู้ฟัง
เฮ เอาเฮ ถ้าผิดพลาดที่ตอนไหนท่านโปรดอภัยไหลพวกผมบ้าง
เฮ เอาเฮ ว่าเห็นคนเก่าแล้วเขาร้องกันเพราะมันแสนสนอน่าฟัง
เฮ เอาเฮ ไม่เคยเล่นก็จำเป็นต้องเล่นยึดเอาไว้เป็นแล้วก็แนวทาง
เฮ เอาเฮ ยึดเอาไว้เป็นแนวทางโปรดอภัยว่าสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
เอาโอเอ้ยเพลงเอ้ยผิดไป
อภัยสักครั้งละผิดไป อภัยสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ยโอ้เอ้ยเพลงเอ่ยเอาสักครั้งเอาสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย เออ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 
เฮ เอาเฮ
เวลานี้ว่าหกโมงเราก็มาลงละกันที่ นี่
เฮ เอาเฮ
มาเยอะแยะมากมายทั้งหญิงชายช่างเปรมปรี
เฮ เอาเฮ
ฝ่ายชายก็อยู่ขวา ฝ่ายชายนี่อยู่ขวาสาวสาวๆของมาอยู่ฝ่ายซ้าย
เอาเฮ พวกฝ่ายชายแล้วก็อยู่ข้างขวาพวกเธอก็มาอยู่ด้านซ้ายเวที
เฮ เอาเฮเฮเอามาสยามพารากอนมาสยามพารากอนปีก่อนเขาก็เชิญมาที่นี่
เฮ เอาเฮ ที่สยามแล้วก็พารากอนบอกที่สยามแล้วก็พารากอนและไม่งามงอนมีงานดีๆ
เฮ เอาเฮ China Fair สองพัน ว่า China Fair สองพันยี่สิบสาม เราข้ามมา สองพันยี่สิบสี่
เฮ เอาเฮ ยิ่งใหญ่อลังการแล้วว่ายิ่งใหญ่อลังการเราจัดกันแล้วก็เต็มที่
เฮ เอาเฮเฮใครอยากใครอยากเรียนต่อหรืออยากทำงานใครอยากเรียนต่อหรืออยากทำงานไม่ต้องเดินผ่านนะต้องมาตรงนี้
เฮ เอาเฮเฮถ้าหากว่าใครยังไม่ทราบชั้นถ้าหากว่าใครยังไม่ทราบชั้นเขาอยู่กันชั้นหนึ่งนะพี่
เฮ เอาเฮ ใครยังไม่มีตั๋วเครื่องบินใครยังไม่มีตั๋วเครื่องบินมาถึงถิ่นแล้วเขาให้ฟรีฟรี
เฮ เอาเฮ ลุ้นรับรางวัลแล้วก็ตั้งมากมายลุ้นรับรางวัลแล้วก็ตั้งมากมายอยู่ที่งาน China Fair ตรงนี้
เฮ เอาเฮ มีแขกแล้วก็สุดพิเศษมีแขกแล้วก็สุดพิเศษเขามานั่งเซตนั่งท้องตรงนี้
เฮ เอาเฮเฮเชิญเลยนะอานะคุณพี่แล้วก็เชิญเลยนะอาคุณพี่ China Fair ตรงนี้รีบมาเอ่ย
โอ้เอ้ยมาเอ้ยก็เชิญเลยนะคุณพี่แล้วก็เชิญเลยนะคุณพี่
China Fair ตรงนี้
รีบมาเอ้ยโอ้เอ้ยมาเอ้ย
คุณพี่เอ้ยคุณพี่ China Fair อยู่นี่รีบมาเอ่ย
ใครผ่านผ่านมานะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะคะโดยสมาคมนักเรียนไทยจีนนะคะได้จัดงาน China Fair สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะซึ่งบอกว่าใครที่อยากจะหาที่เรียนต่อนะคะอยากหาทุนในการเรียนสามารถมาพบกันในงานนี้เลย
ที่นี่มีรวมไว้หมด
ใช่นะคะซึ่งบอกว่าปีหนึ่งอะปีหนึ่งก็ปีนี้จัดได้หนึ่งครั้งนะคะอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดผลตอบรับดีอาจจะมีครั้งที่สองก็ได้อ่า นะคะอย่างที่บอกว่าในงานร่วมลุ้นของที่ที่ระลึกนะคะจากตามบูธต่างๆนอกจากนั้นยังมีส่วนของตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวมาชิงโชคเผื่อได้รับตั๋วเครื่องบินมูลค่าทั้ง สี่หมื่น บาทนะ
ใช่ครับผมน่าสนใจนะ
อ่า อ่ะคราวนี้เราเข้าเรื่องเข้าราวของเราไหม
เอาได้สิ
อ่านานๆเพลงพื้นบ้านบอกว่าไปที่ไหนเราก็ไปเที่ยวกันมากันทั่วล่าสุดเห็นนี่เมื่อกี้นั่งแต่งหน้ากันอยู่มาเล่าให้ฟังทำไม
เครียดเลย เมื่อวันก่อนนี่ไปเที่ยวงานวัดมานี่
ทำไม
หงุดหงิดไปสั่งลูกชิ้นแม่ค้าลูกแม่ค้าไม่เข้าใจ
อ๋อ
อ่า
ดิฉันจะเล่าให้ฟัง
ครับยังไงเรื่องเป็นยังไง
เออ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 ชะเออเออชะเออเออ
เอาเฮเฮ
ถ้อยคำล่ำร้องขอฟ้องเราเป็นก่อนโลก
ว่ายังไง
เมื่อกี้ฉันไปซื้อลูกชิ้นที่ไม่ได้กินแล้วมันน่าโกรธ
อ่า เฮ
ทำไมล่ะ
เอาเฮเฮ
ฉันสั่งสิบไม้เอาไม่ไหมแม่ค้าไม่เข้าใจที่เอาไม่มาหมด
เฮ
ตกลงเอาไหมหรือไม่ไหม
เอาเฮเฮเราคืนเขาไม่เอามันไม่เราคืนเขาไม่เอามันไม่แม่ค้าหน้าสายสงสัยจะโกรธ
เอ
เอาเฮเฮเราสั่งสิบไม้ไม่ไม่แม่ค้าขอใส่สงสัยประชด
เออ เฮ
เอาเฮเฮ
จะกินไม่ไม่
อ้าว
จริงจริง
อ้าว
เจอต้นตอแล้ว
ก็ไม่ต้องยิงสิไอ้ขโมย
นี่ไงต้นตอ เฮ เอาเฮเฮ
ภาษาอะไรไม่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 ไอ้ลาบไส้ไอ้ไข่หด
เฮ
เดี๋ยว
เอาเฮ
กวนใจเสียจริงๆเดี๋ยวแม่ยิงให้กระโดด
เฮ เอาเฮเฮ
เฮ้ยใครจะอยู่และให้แกยิงเฮ้ยใครจะอยู่และให้แกยิงเฮ้ยฉันแล้วก็วิ่งกันมาโลด
อ่า เฮ เอาเฮ แล้วฉันก็วิ่งมาโลดไม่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 เข้าใจก็โกรธไม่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 เข้าใจก็โกรธแม่ค้าโหดอดกินเอ่ย
โอ้ยกินเอ้ย
เอาไม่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 เข้าใจก็โกรธไม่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 เข้าใจก็โกรธแม่ค้าโหดอดกินเอ่ยโอ้เอ้ยกินเอ่ยไม่ไม่ เอาก็โกรธแม่ค้าโหดอดกินเอ่ย
นี่ตัวการเลย
เออนี่ ตัวกลางเลย
ไม่ได้กิน
เออไปกดอะไรเขาอีกอะ
ก็แม่ฉันขายร้านลูกชิ้นนั่นน่ะ
อ๋อ
เออ
เออ
โอ้โห
เรื่องพวกแกมันจิ๊บจิ๊บนี่ฉันเพิ่งโดนมาเมื่อเมื่อไม่นานเนี่ย
ทำไม โดนอะไร
โดนอะไรเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ฮะเหงื่อแตกมาเลย
ฉันโดนแม่ว่ามาฟังดีกว่า
เออโดนแม่ว่ามา ว่าว่ายังไง
เออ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 ชาเออเออชาเออเออ
เฮ เอาเฮเฮ
เมื่อตอนสายแม่ให้ซื้อหวยอยากรวยอยากรวยแล้วก็อยากได้รถ
เฮ เอาเฮเฮ
แกไปได้ เลขเด็ดเก้าเจ็ดแล้วแกแอบจด
เอาเฮ เอาเฮเฮ
ฉันถามว่าแล้วถ้าไม่มีแม่ว่าอะไรดีๆถ้า ข้างเอาหมด
เฮ เอาเฮ
แต่ฉันรู้จริงรีบวิ่งไปพอเอามาให้แม่งี้โกรธโกรธ
ทำไมไม่โดนได้ยินไหมเนี่ย
ก็หวยไม่มีมีแต่ข้าวโพดก็หวยไม่มีมีแต่ข้าวโพดฉันเหมามาหมดล้านเอ่ย
โอ้เอ้ยร้านเอ้ยเอาหวยไม่มีมีแต่ข้าวโพด
ก็หวยไม่มีมีแต่ข้าวโพดฉันเหมามาหมดล้านเอ่ยโพเอ้ย
ลานเอ้ย
ข้าวโพดเอาข้าวโพด
ฉันเหมามาหมด
อ๋อ ยังไงนะ
มันแม่มันใช้มันซื้อหวย
เออ
ทีเนี้ยแม่บอกว่า ถ้าสมมุติว่าเลขที่แม่ให้ไปเนี่ยไม่มี
เออ
อะไรที่อยู่ข้างๆอ่ะ
เอา
มาเอาหมด
เลย
หมายถึงว่าเลขอะไรที่มันอยู่ข้างๆ
เลขข้างเคียง
เออในแผงนั่นน่ะ
ให้เอาหมด
เออ
อันนี้เข้าใจว่า
ไอ้นี่เข้าใจว่าไอ้ข้างๆร้านน่ะมันมีอะไรบังเอิญมันมีร้านข้าวโพดไง
ก็เลย
เหมามาหมดเลย
ดีนะไม่ใช่ทุเรียน
สมควร
สมควรแล้วนะที่โดนโอ้หาเรื่องจริงๆเลย
โอ้อะไรก็ไม่รู้เออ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 
ทำไมเนี่ย
เออแล้วจะเออเออ
เฮ้ เอาเฮ้
ถ้อยคำลำสับประดนแล้วมาชวนน้องดนในกลอนลี
เฮ้ เอาเฮ้ ตอนนี้ก่อนไหนละทำไมไม่ร้องดันไปร้องเลยก่อนลี ก่อนไม่ได้ไม่ร้อง
เกิดเปรี้ยวปากอยากข้าวมันไก่นี่เปรี้ยวปากอยากข้าวมันไก่แล้วจะมาให้ได้ขายให้หน่อยสิ
ไปซื้อที่เนี่ยชั้นบนอ่ะเขามีแคนทีนอยู่ไปเลย
โอ้ยอยากกินร้านน้องอ่ะ
ว่าข้าวมันไก่ละไม่ขายปลีกข้าวมันไก่ละไม่ขายปลีกมีแต่น้ำพริกกะปิ
อะไรแล้วเนี่ย
โอ้
ถามแม่ค้าที่อะไร
น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกกะปิกะปิไง
กะปิเขามีแต่น้ำพริกกะปิ
ถ้าใช่คนสุพรรณเขาก็เรียกกะปิกะปิเนี่ยแล้วทำนองเพลงมันเหินไง
อ๋อ
หากเพลงมันเหินมันก็เสียงไป
น้ำพริก
โอ้โหแกนี่เข้าใจอะไรยาก
น้ำพริกแกน่าจะเค็มนะเนี่ย
เอ้าเคยดีนะนี่เคยตาเดียวเลยนะเออ
แล้วข้าวขาหมูเราต้องมีบ้างไหมเนี่ยข้าวขาหมูจะมีบ้างไหมจะมาให้ได้ขายให้หน่อยสิ
เอ เอาเอ แล้วส่วนขาหมูเหลืออยู่ไม่มาก ขาหมูเหลืออยู่ไม่มากพี่อ้าปากเขาจะป้อนคากิ
เอาเอ
เหลือเขาเหลือแต่คากิแล้วอ่ะ
อะไรอะคากิอะ อ่ะญี่ปุ่นเนอะ
ไม่ใช่รหัสไทยนี่แหละมันเป็นช่วงล่าง
ช่วงล่าง
ของหมู
หาง
หน้าท้อง
ขาหมู เขาเรียกว่าตีนหมู
ตีน
เออ
โอ้
ยิ่งต้องซอกนิ้วนะเอ็นมันนิ่มดีนะ
กูไม่เอาเลยไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
กลัวเคี้ยวเล็บไม่เข้า
โอ้โห
เฮ้ยของข้าว
เราเอาไม่คอง ของข้าวแล้วพี่เอาไม่คองอย่างลอดช่องน้ำกะทิ
มีไหมเนี่ย
มีข้าวเอ
หมดตลอดเลยลอดช่อง หมดตลอดเลยลอดช่องมีแต่ฝอยทองแม่มะลิ
เอาเอา
เอาเอ นี่แพมันใหญ่แพมันยับนี่แพมันใหญ่นี่แพมันยับมันหวานมันหอมไหม
เอาเอ
มีทั้งแพย่อมแพใหญ่ มีทั้งแพย่อมแพใหญ่ดมดูได้
น้ำพริกกะปิ
พอแล้วไม่เอาแล้วก็ไปของหวานแล้ว
เออมันกินดีนะ
บ้าจะขายแต่
แพมันย่อมนี่แพมันใหญ่แพมันย่อมแพมันใหญ่นี่มันดมไม่ได้นี่มันเน่าไม่ดี
เอาเอ
เฮ้ยแพมันย่อมหรือแพมันใหญ่นี่มันดมไม่ได้น้ำพริกกะปิ
เอาเอ
แม่คมขำและชำนาญชำนี้แม่คมขำและไม่ชำนาญชำนี้
อย่างก่อนลิไม่กลัวเอ่ย
โอ้ไม่กลัวเลยแม่คงขำและชำนาญชำนี้แม่คงขำและชำนาญชำนี้
เรื่องก่อนนี้ไม่กลัวเลยโอ้ยไม่กลัวเลย
เอาทำนี้
เอาชาตินี้เรื่องก่อนนี้ไม่กลัวเลย
เราจะกินไหมเนี่ย
กินแล้ว
แกเลือกมากจังเลยอย่าง
แกก็จะขายแต่น้ำพริก
เอาน้ำพริกของคนไทยนะ
จะเอากะปิก็พอแกเอากะปิ
จะมาเอาเพย่อมไปยังไผ่ทองไม่ใช่ของคนไทยนะ
เอาแต่ท้องที่ไหนแล้ว
เป็น เท้าทองกีบม้าเขาคิดมา
เอาชื่อเขาก็ไทยไทยทำไมเขาไม่ใช่ไทยอ่ะ
เขาเป็นคนคิดเขาเอาไข่มาเป็นส่วนผสมไงของไทยเราไม่มีไข่ส่วนผสมเออน้ำพริกกะปิไหมของไทยนะ
พอแล้ว
ผมจะแสบคอ
มันจิ้มได้ด้วยนะ
เดี๋ยวมันก็คลุ้งไปทั่วงานแล้วก็พี่แก
เจอที่ที่เขาชอบกันทั้งนั้นเนี่ย
เออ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 เอาเอ หอยคำแล้วก็ล้ำไข่เรามาว่ากันในละสิกลอนละละลอด
เอ เอาเอ
เราร้องถามแม่สามวัยเราร้องถามแม่สามวัยน้องขายอะไรเลยแม่เอวพาด
เอ เอาเอ
โอ้
โหผมว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่คลอดสุดแล้วเหรอ แล้วผมว่ายังไม่คลอดนะ
มันไปคลอดตรงไหนอ่ะ
มันน่าจะใกล้คลอดแล้วแหละตอนนี้
โอพนาฝาลายอีฉันก็ขายหอยทอด
เอ เอาเอ น้องขายหอยทอดกันสาวไทยนี่ถ้าตัวใหญ่แล้วก็สุดยอด
เอ เอาเอ
ได้ยินหอยทอดที่สั่นสะทกเจียวนะพ่อนกปรอด
เอ เอาเอ ก็บอกพูดถึงหอยพี่ก็ชักจะหิวเนี่ยบอกพูดถึงหอยยังไงเล่าจะหิวมองเห็นตะหลิวกระทะทอด
เอ เอาเอ
ไม่ต้องมองส่งเงินมา เดี๋ยวหอยกระเด็นเต็มหน้าตาบอด
เอ เอาเอ
สดหรือเปล่าแล้วก็เท้าหรือเหม็นนี่มันสดหรือเปล่าแล้วว่ามันคาวหรือเหม็นผมยังไม่เคยเห็นเลยอีหอยฮอตฮอต
เอ เอาเอ
ว่าสดหรือเปล่าอะข้าวหรือเหม็นนี หอยเป็นเป็นน้ำปากอ้าตลอด
เอ เอาเอ หอยอวบอวบอ้วนอ้วนหอยอวบอวบแล้วมาอ้วนอ้วนแล้วมันเย้ามันยวนหอยกอดยอด
เฮ เอาเฮ
หอยแดงหอยแดงที่แมลงผู้เอ้ยหอยแดงที่แมลงผู้มันแฟบมันปูไม่จ้าหอยทอด
เฮ เอาเฮ
ถ้าหอยสวยจะรีบกอดถ้าหอยสวยจะรีบกอด
จ่ายค่าหอยทอดทันที
เอ้ย
โอ้ยพี่เอ้ย
ถ้าหอยจะสวยพี่จะรีบสอดถ้าหอยจะสวย
จะรีบสอด
จ่ายค่าหอยทอดทันทีเอ้ยโอ้ยพี่เอ้ย
จะรีบสอด
จะรีบสอดจ่ายค่าหอยทอดทันทีเอ้ย
เออเออเออ
เมื่อกี้ลูกชิ้นวิ่งเลยนะ
เฮ เอาเฮ
ว่าหอยชูดูไม่ได้เราเก็บไว้ในหม้อรอทอด
เฮ เอาเฮ
วุ่นวายจ่ายเงินจ้า ชักช้าเดี๋ยวไฟมอด
เฮ เอาเฮ
ว่าหอยปูไม่แซ่บ รสแซ่บไม่ต้องใส่ซอส
เฮ เอาเฮ
แต่ใส่ซอสแดงก็รสดีแต่ใส่ซอสแดงก็รสดีแม่หนูคนนี้กำลังมีซอส
โอ้โห
ได้เงินแสนให้แขนมาสอดได้เงินแสนให้แขนมาสอดชิมหอยทอดตัวงามเอ่ย
โอ้ยงามเอ้ย
ได้แ
ให้แขนมาสอดได้แขนให้แขนมาสอด
หอยทอดตัวงามเอ่ย
โอ้ยงามเอ้ย
มาสอด
มาสอด
หอยทอดตัวงามเอ่ย
นี่ซอสศรีราชาหรือภูเขาทอง
จะกินแล้วไม่กินเนี่ย
ไม่กินแล้ว เอาไว้ก่อนไว้งานหน้าเนาะ
งานหน้าอะไรอีกอ่ะ
งานหน้าเผื่อมีมาอีกอ่ะ
อ๋อเผื่อใช้หนักแสนสองพันยี่สิบห้าเขาจะพาไปเหรอ
อ่า ห้ามาอีก
หมดเวลาแล้วที่ไปรีบหนีเลย
เอาเดี๋ยวมันโป๊ะไปแล้ว
เอาก่อนเราจะลาทุกลาทุกท่านแล้วก็อวยพรทุกคนไหม
ได้
เจอกันเอาเป็นเพลงอะไร
บทเพลงเต้นจำนี่แหละ ก็ขอได้โปรดหมดเวลาเสียแล้วนะแล้วก็ท่านผู้ฟัง
เฮ เอาเฮ
หากผิดพลาดแล้วก็ตอนไหนได้โปรดอภัยไล่พวกผมบ้าง
เฮ เอาเฮ
ชัยนาแฟร์จัดงานยิ่งใหญ่ชัยนาแฟร์จัดงานยิ่งใหญ่ลงมาไวๆแล้วท่านอย่าพลาดพลั้ง
เฮ เอาเฮ
วันหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งวันหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
โอ้ยเพลงเอ้ยหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
นะท่านผู้ฟัง
เพลงเอ้ยโอ้ยเพลงเอ้ยหนึ่งครั้งก็หนึ่ ครั้งถ้าท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
นะคะก็จบไปสำหรับการแสดงเพลงพื้นบ้านของเรานะคะหากมีโอกาสหน้าได้พบกันใหม่นะคะคอยติดตามว่าเราจะนำศิลปวัฒนธรรมจากภาคใดนะคะจากที่ใดมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะก็ขอฝากงาน
ครับ
China Fair สองพันยี่สิบสี่ ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เดินชมบูธต่างๆ สามารถเดินดูแต่ละบูธได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการหาทุนเรียนต่อ หรือว่าอยากจะมีงานทำหรืออยากไปเที่ยวที่ประเทศจีน สามารถติดต่อได้วันนี้เรามาครบจบที่อย่างที่บอกว่ามีทั้งสายการบินนะคะพร้อมออกตั๋วได้เลยนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรต่างๆนะคะมาจากสถาบันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่ปีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวั
ะ
คร
สดีครั
บ
บ